มาต่อกันที่การประชุมสนชในวันนี้นะคะก็ได้พิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสนชที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วค่ะโดยมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของจำนวนกรรมาธิการแล้วก็เรื่องการถอดถอนด้วยนะคะไปติดตามกับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณลลิตาคะขณะนี้นะคะได้ข้อสรุปเรื่องของคณะกรรมาธิการสามัญแล้วค่ะว่ามีไม่เกิน ยี่สิบหก คนต่อคณะนะคะส่วนเรื่องของการถอดถอนบุคคลนั้นยังไม่ได้ข้อยุติค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช มีวาระพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสนช วาระสองและสามที่คณะกรรมาธิการสามัญพิจารณายกร่างข้อบังคับการประชุมพิจารณาเสร็จแล้ว มีผู้ขอแปรยติ แปด คนจากทั้งสิ้น สิบเจ็ด หมวด หนึ่ง บทเฉพาะการ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ โดยส่วนใหญ่เห็นชอบกับการแก้ไขของคณะกรรมาธิการ แต่มีบางข้อที่มีการถกเถียงกันอาทิข้อ แปดสิบสี่ วรรคสอง ในเรื่องจำนวนกรรมาธิการสามัญที่คณะกรรมาธิการแก้ไขว่าให้มีได้ไม่เกิน ยี่สิบหก คนต่อคณะ โดยคำนวณเผื่อไว้ในกรณีที่มีสนชครบ สองร้อยยี่สิบ คน แต่มีสนชไม่เห็นด้วย เพราะกังวลว่าขณะนี้มีสนชหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน และเกรงว่าบางคณะจะมีสนชได้ไม่ครบตามจำนวนอย่างไรก็ตามนายสมคิดเลิศไพฑูรย์ในฐานะกรรมาธิการยืนยันว่าคณะกรรมาธิการได้คิดบนฐานของตัวบทกฎหมาย และเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะมีการตั้งสนชครบตามจำนวน สองร้อยยี่สิบ คน จึงควรกำหนดไว้ให้รองรับในส่วนนี้ ในที่สุดที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามการแก้ไขของคณะกรรมาธิการ ให้กรรมาธิการสามัญแต่ละคณะมีสมาชิกได้ไม่เกิน ยี่สิบหก คน ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบสอง งดออกเสียง สาม เสียง นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่อยู่ในความสนใจของสนช คือหมวด สิบ ว่าด้วยการถอดถอนและการให้บุคคลพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งตามร่างที่คณะกรรมาธิการแก้ไขนั้น ได้เพิ่มอำนาจให้คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวิปสนช กลั่นกรองคำร้องก่อน และยังมีประเด็นเรื่องของระยะเวลาในการบรรจุเรื่องถอดถอนที่ตามข้อบังคับของสวกำหนดไว้ ยี่สิบ วัน ได้ขยายเป็น สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ประธานได้รับเอกสาร และให้ประธานสนชเรียกประชุมและลงมติถอดถอนภายใน สาม วัน นับตั้งแต่วันแถลงปิดสำนวนด้วยวาจา ค่ะการพิจารณาร่างข้อบังคับนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าสู่เรื่องของการถอดถอนนะคะ และหากร่างข้อบังคับการประชุมสนชได้ผ่านความเห็นชอบ ก็มีเรื่องที่จะรอถอดถอนบุคคลอยู่จำนวน สี่ เรื่องด้วยกันค่ะ คุณธีรวัฒน์คุณลลิตาคะ